มันเกิดขึ้นอีกแล้วอะ
ป๊าพูดแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ตั้งแต่ทะเลาะกันมา ครั้งเนี้ยหนักที่สุดแล้วอะ
เอาไปเมื่อไหร่
อีกสองอาทิตย์อะ
ฮะ เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไงดีอะลูน เราไม่อยากย้ายประเทศแล้วอะ กลับมาไทยครั้งเนี้ย เราก็เพิ่งจะมีเพื่อน แบบเพื่อนจริงๆอะ
เซล่า เซล่าฟังเรานะ ไม่ว่าจะยังไง เซล่าก็ยังมีพวกเราเป็นเพื่อนนะ เราเชื่อว่าสตาร์ ไวท์ ไอวี่ แล้วก็จิวเวลอ่ะ จะรอเซล่ากลับมาไทยนะ
คือเราไม่น่าจะได้กลับมาแล้วอะ ครั้งนี้ป๊าตั้งใจจะย้ายไปอยู่ที่นู่นถาวร
งั้นเราทำทุกวันที่เหลือกับเซล่าให้สนุกสุดๆไปเลยดีไหม
หรอ
อืม จริงๆ เซล่าเคยเล่าเรื่องที่ไม่ค่อยมีเพื่อนให้ฟังเหมือนกัน เราก็เลยตกลงเป็นเพื่อนกับเซล่าตั้งแต่ตอนนั้น
ตอนนั้น เออ สตาร์กับเซล่าไปเป็นเพื่อนกันตอนไหนอะเราไม่เคยถามเลย
ก็ตอน เออมันไม่ต้องรู้หรอก รู้แค่ว่าตอนเจอกับเซล่าครั้งแรกนะ เราเหมือนกันมาก แล้วพอยิ่งคุยกันไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ยิ่งรู้ว่าทั้งชีวิต ทั้งความคิด ทั้งนิสัย แทบจะโคลนนิ่งกันมาเลย
จริงเหรอ
อืม เราเลยเข้าใจความรู้สึกของเซล่าตอนนี้มากๆมั้ง ถ้าต้องจากกันจริงๆ ก็อยากทำเพื่อเซล่าสักครั้งอะ
จริงๆเราเคยทำผิดกับเซล่าไว้ แล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก เซล่ารู้ไหม ครั้งนั้นอะก่อนที่เซล่าจะไปอะจริงๆแล้วเราอยู่หน้าบ้านเซล่าแล้วนะ แต่เพียงแค่ว่าไม่กล้าไปเจอ
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
เราไม่กล้าสู้หน้าเซล่า แล้วก็ไม่กล้าสู้คนพวกนั้นด้วย แต่เซล่าไม่ต้องห่วงนะ รอบนี้เราจะไปส่งแน่นอน
ขอบคุณนะ อย่าลืมชวนสตาร์แล้วก็เพื่อนๆมาด้วยอ่ะ
ผมจะเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ไม่ให้อดีตเกิดขึ้นมาซ้ำสอง เป็นคนที่ move on ไปข้างหน้า และที่สำคัญ เป็นคนที่ support คนที่ผมรัก
ลูน คิดอะไรอยู่
เปล่า แค่คิดว่า อยากจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่านี้
ลูนทำได้อยู่แล้ว
แล้วก็คิดว่าครั้งแรกที่สตาร์กับเซล่าเจอกันนี่ ใช่ที่แกลเลอรี่ไหมนะ
หยุดเลย ไม่ต้องขุดเลยนะ
ก็ตอนนั้นมันมีคนตามบวมๆมาไม่ใช่เหรอ
แล้วตาบวมเอาใครล่ะ หืม
อืม มานี่เลยมา ขอโทษได้ไหม มามามานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย หยุดอะไร หืม
มันจะกระจี้ไว้
โอ๊ย